สวัสดีค่ะมาดามเมืองโพเด้อค่ะ ต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ อันนี้คือใบน้ำเตยหรือใบระจากนะคะ เอาไว้เฮ็ดสาดเฮ็ดเสื่อนะคะ ไว้นั่งเล่นก็ได้ค่ะ นอนเล่นก็ได้เด้อค่ะ มาเบิงวัดนะคะ วัดโคกกลางนะคะมื้อนี้ค่ะ
เตยค่ะ อันนี้ก็
ว่าสิเปลี่ยนแปลงไปฮอดใดแล้วนะคะ
ท่อน้ำต่อไปเรื่อยๆนะคะนี่
เมื่อมีพระมาอยู่นะคะ
ค่ะ
พระมาอยู่ได้ประมาณเดือนกว่าเด้อค่ะทุกคน
โอ้ยเนาะ จากวัดที่ร้างลานะคะ ปวดเด้อ เดี๋ยวมาดามมาโพสิพาไปเบิง ศาลาเก่าค่ะ นี่ศาลาเก่าแต่ก่อน นี่ก็ได้รับการทำความสะอาดจาก ชาวบ้านนะคะร่วมมือร่วมใจกันนะคะ แต่นี่ก็ยังบ่เสร็จสมบูรณ์ค่ะ พระสงฆ์ก็มาอยู่ ได้ประมาณเดือนกว่านะคะเห็นไหมคะ นี่นะคะ คิดฮอดตอนมาสุดก่อนคือย่างอยู่ตรงนี้ผู้เดียวแล้วรอบข้างไม่มีไม่มีคนอยู่เลยนะคะ แล้วก็ พอเราไปถ่ายทำนี่อยู่คนเดียวนี่ไปคนเดียวนี่คือแบบ ได้ยินเสียงอะไร ยังไงก็ต้องเงียบ ทุกอย่างนะคะตอนนั้นนะคะ จำเหตุการณ์ที่ไปถ่ายทำที่นี่ครั้งแรกเลยนะคะ ไปคนเดียวพี่น้องเอ้ย ถามว่าเสียวสันหลังไหมตอนนั้น นิดๆนะคะ แต่ด้วยใจเรามุ่งมั่นนะคะ อยากมานำเสนออยากถ่ายทำให้ พี่ๆน้องๆได้เห็นได้ชมก็เลย ไม่คิดเยอะนะคะ พระเพิ่นก็ เพิ่งมาอยู่ได้ประมาณ เดือนกว่าๆค่ะ ต้องใช้เวลานะคะในการบูรณะนะคะ ในการซ่อมแซมนะคะ จะปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บนี่บ่ได้เลยนะคะ โอ้ yes ส่วนตรงนี้ก็ ยังไม่มีการ ทำความสะอาดหรือบูรณะใดๆนะคะ รอค่ะ ใช้เวลาโดนเติบอยู่ค่ะพี่น้อง ผลสิบูรณะได้ได้อยู่นี่ค่ะ นี่ก็ยังไม่เสร็จเลยนะคะนี่ ทางโน้นก็จะเป็นกุฏิ ร้างทั้งหมดนะทางพุ่นนะคะ ทางโน้นก็จะเป็นกุฏิ พระอยู่นะคะทางพุ่นก็ได้หลายเติบนะคะ เตาก็ยังตั้งอยู่ที่เดิมเด้อค่ะนี่ นี่ อันนี้เพิ่นสีซ่อมแซมอยู่บ่เนาะค่ะ พูนทางโน้นนะคะ กุฏิเก่า โอ้อันนี้เพิ่นกะ อันนี้เพิ่นให้ความสะอาดไปส่วนหนึ่งค่ะ มาชุดก่อนคือ ทุกอย่างนี่เต็มหมดเลยนะคะแล้วก็ไม้ หลังคาผุพังหล่นมานี่ เพิ่นก็เก็บออกเป็นบางส่วนนะคะนี่ แถวนี้แต่ก่อนย่างบ่ได้เลยนะคะนี่ หลังๆเพิ่นก็ออกนะคะ อืม หลังคาผุพัง ไปแล้ว นะคะ เสียงคนเจ้าเจ้าทางพุ่น ย่างไปทางใดละบาดนี่
โอ้ย
เมื่อกี้เห็นไหมที่นั่นนะคะ ปูนะคะ แล้วก็ หลังนี้นะคะสอง อันนี้ก็หลังที่สามนะคะ ฟังผุนอีกค่ะ อืมนางทางนี้แหละ อืม พังเนื่องจากอย่างน้อนี่ คือแบบโดนปวกกินนะคะเนาะ ปวกกินแบบว่า อ่าเคยเอิ้นอย่างคะ ไม้โดนปวกกินนะคะ แล้วคันนี้ก็ถึกใบไม้มาทับถมแน่แบบนี้เนาะเพิ่นก็เลยพังลงมาเป็นคลื่นเลยนะคะนี่ โอ้แล้วเนาะ พวก ไม่น่ากลัวค่ะ ชิวๆกับชีวิตบ้านๆอย่างมาดามเมืองโพเด้อค่ะ ไปไสก็ใช้เดียวค่ะพี่น้อง อย่าได้คิดหลาย เกิดมาเป็นคนนะคะ สักมือก็ตายคือกันเบิด ต้นไม้ใบหญ้า นี่นะคะปัญหาอย่างหนึ่ง เห็นไหมหลังคานี่ โอ้ ใบไม้เต็มหลังคาค่ะ มันสิเฮ็ดให้หลังคาผุเร็ว หลังคากะสิบ่แข็งแรง ต้องตัดต้นไม้ตัดแต่งต้นไม้ออกเนาะ สิ่งสำคัญเลยค่ะ ใบไม้เต็มหลังคาเลยพี่น้อง โน่นพี่น้องเรา เมมกับแบบว่าบ่คือหมู่บ้านแถวใดนะคะ เมมวัดแห่งนี้นะคะ จังไดก็บ่เป็นตาย้านแล้วค่ะ เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว <laughs> ลูกชายข่อย <laughs> หืมถ่ายคลิปค่ะ ปวนนะ ลูกศิษย์ลูกหาเต็มเลยมานี่ นี่แหละถ้ามีพระอยู่ก็สิ มีคนมานะคะ เห็นบ่คนก็สิมาเรื่อยๆนะคะ ผลชุมนุมกันเต็มเลยค่ะ ได้ไปเลาะอันนี้ก่อน ไปเดี๋ยวพาไปเลาะ <laughs> เดี๋ยวพาไปเลาะนิดนึงนะคะก่อนกลับค่ะ โอ้ ทางสะดวกสบายแล้วนะคะ ไม่ต้องกลัวได้ลูก <laughs> เดี๋ยวแม่พาไปเลาะ อุ้ยตกใจเบิดเสียงไก่ค่ะพี่น้อง จะพาไปดูบริเวณวัดเด้อค่ะพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นเมมเผาศพนะคะ เมมเผาศพอะแตกต่างกับจากที่อื่นมากเลยนะคะ เนี่ยค่ะลักษณะเขาจะเป็น แบบคล้ายๆขอมเนาะค่ะ ที่อื่นนี่จะเป็นแบบคนละทรงกันเลยนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายให้ดูชัดๆก่อน เห็นบ่ลักษณะเพิ่นนะคะ คล้ายๆทรงขอมอะไรประมาณนี้นะ ค่ะ ขับไปดูต่อนะคะ วัดนี้เป็นวัดที่กว้างขวางมากนะคะ เป็นป่า หมดเลยแถวนี้ก็ได้ เพราะเป็นหยังเขามีหมู่มามานี่ เพื่อนของแม่คือใจลอยนะคะลูก ใจลอยมากับแม่ไม่ทิ้งแม่ อันนี้ก็จะเป็นแต่ก่อนจะเป็นกุฏิเก่านะคะนี่ ฝั่งตรงโน้นกุฏิเก่าโดนรื้อไปนะคะ แล้วก็ยังมีโอ่งอยู่นะ โอ่งยังอยู่นะคะ ป่าอุดมสมบูรณ์ค่ะ อะไรลูก นี่ก็จะเป็นกุฏิเก่าเหมือนกันนะคะ เป็นศาลาหรือว่าเป็น อย่างบ่แน่ใจนะคะ เห็นไหมคะนี่ เดี๋ยวแม่ลงไปดูแป๊บนึงนะลูกนะ อยู่นี่ก่อนนะ แม่กลัวนะ แม่กลัวนะลูก แม่อยู่นี่เด้อ นี่เห็น ดักเสาไฟฟ้าเพิ่นต่อไฟมานะคะ เดี๋ยวแม่เข้าไปดูก่อนนะคะลูก อืม ใหญ่มากเด้อค่ะนี่ เนี่ยค่ะศาลาหรือกุฏิเก่าตอนนั้นน่ะ อู้ใหญ่หลายแห้ง ไม่ธรรมดานะคะเนี่ย อืม นี่พื้น กระเบื้องยังดูดีอยู่เลยค่ะ นี่ก็เป็นห้องน้ำเก่าเนาะ นี่ ห้องน้ำแล้วก็หม้องอาบน้ำพระสงฆ์ ตอนนั้นนะคะ พื้นที่ใหญ่นะคะนี่ บ่แม่นน้อยๆนะคะ รื้อไปค่ะ ก็จะเหลือแต่ แต่ซาก อันนี้นะคะ โอ้ ทุกคนไม่ได้มีแค่นี้นะคะนี่ พื้นที่กว้างมากนะคะ พูนเป็นศาลาค่ะ ศาลาเก่าพ่อ มาดามบ่โพบ่เขา เห็นไหมคะ ศาลาเก่าโน่นเห็นไหม มันเป็น อืม เดี๋ยวนะคะ บ่อยากเข้าไปไปไหนมันลึกนะคะ เฮา ศาลาพักศพหรือยังแต่ว่ามีบันไดขึ้นนะคะนะ เห็น เห็นไหมเนาะค่ะ มันมี บันไดขึ้นไปอะค่ะมันมี เป็นศาลาสองชั้นนะคะ โอ้ซูมยากจะหน่อยเลย ผลเสียงยังเนาะค่ะตึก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 เสียงใบไม้ลั่นค่ะ เป็นป่าหมดเลยค่ะนี่ คือพื้นที่กว้างขวางมากนะคะ และต้นไม้สีแบบสวยงามมากนะคะ ตรงดิ่งตรงดิ่งเนาะค่ะ ทางพุ่นโอ้ย อ่อนซ่อนกกไม้ค่ะ ลูกชายก็ถามมาดามมังโพอยู่นะคะ มาดามมังโพบย่านมันดีเพราะว่ามีหมู่นะคะมีเพื่อนไปด้วย น้องใจลอยค่ะ ฮะอยากลงไปเข้าน้ำบ่ ลงบ่ เออเพื่อนที่ดี ไปลูก เดินทางต่อค่ะ เฮ้ยไปยังฮ้อนแล้วบ่ ฮ้อนแล้วบ่ฮึเฮ้ย ไปไปเดี๋ยวแม่พากลับบ้านนะ ไปพูดหามองหนา โอ้โอ้ น่าจะมีกุฏิ มันน่าจะมีกุฏิหลายกุฏิอยู่นะคะนี่ โอ้กุฏิหลายค่ะ ตรงนี้ก็คือกันนี่ ตรงนี้ก็เป็น เขารื้อออกนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว จัดก่อนลูกจัดก่อนนะ เดี๋ยวมาเลาะตรงนี้นะคะอยู่นี่ก่อนนะลูกนะไม่เป็นไรนะคะ นี่ก็จะเป็นกุฏิ <laughs> น้องใจลอย แป๊บหนึ่งลูกเดี๋ยวแม่ถ่ายตรงนี้แป๊บหนึ่งนะ อันนี้ก็จะเป็น กุฏิคือกันนะคะนี่ ศาลาศาลาหรือกุฏิบ่จักค่ะน้อยๆนะคะ เดี๋ยวให้ไปเบิ่งตรงนี้ก่อนค่ะ พื้นที่ก็ สีแห้งแล้งจักหน่อยนะคะตอนนี้ เหลือแต่เสาค่ะตรงนี้เบิ้ง พอลงไปหลายเลยค่ะ เห็นไหมคะตรงนี้ก็จะเหลือแต่เสานะคะนี่ เหลือแต่เสาแล้ว นั่นก็เสานะคะ น่าจะเป็นกุฏิเก่าของเพิ่นนะคะ ของพระสงฆ์นะคะ ไป เมื่อนี้ก็ไม่ได้ลงไปหลายนะคะ อุ้ย ต้นอะไรเนี่ย เป็นวัดที่ยิ่งใหญ่มากนะคะ โอ้ยอีโตนลูกเด้บ่ <laughs> เพิ่นปลูกไว้เป็นแถวบ่นี่จังไดบ่นี่ต้นอันนี้ไหม นี่ค่ะ เป็นยังน้อนี่เป็นข้านอยู่นะคะนี่ อืมนี่ น่าจะเป็นศาลาเก่าคือกันนี่ค่ะ เห็นคาน พูนค่ะเป็นฐานมาอยู่ โอ้แสดงว่าจะเป็น อะไรสักอย่างตรงนี้นะคะตอนนั้นนะ นี่ค่ะเห็นไหมคะ ลงไปข้างล่างก็จะเป็นแบบว่าเพิ่นเก็บไม้เก่าไว้อยู่นะคะ หลังคาเพิ่นก็เต็มด้วยใบไม้ค่ะทับถมกันไป แล้วก็ผุพังตามกาลเวลานะคะ เป็นสัจธรรมอย่างหนึ่งนะคะ เนี่ยต้นนี้มันจะขึ้นเพิ่นปลูกไว้หรือจังใดนี่หรืออ๋อมาขึ้นเองเหรอ เต็มเลยนะคะนี่เห็นไหม ต้นนี้ค่ะโอ้ เดี๋ยวลอดก่อนใช้วิธีลอดนี่ไงสอง เออเขาไม่ได้ปลูกแล้วค่ะมันขึ้นเองนะคะ ขึ้นเองเต็มเลย แม่เดี๋ยวก็เลี้ยวเลี้ยว แม่ขอถ่ายงานแป๊บหนึ่งนะ คน ใส่กันเลย นั่นค่ะเก็บไม้ไว้นะคะ ระวังงูด้วยพี่น้อง นั่นค่ะ เอ้ย เกือบล้ม สะอ่อนแต่ป่าไม้หลายหลายค่ะพี่น้องเมืองที่ละค่ะ สุดยอดของป่าเลยค่ะ ไปลูก ไปและเตรียมตัว หนึ่งช่อง ระวังระวัง โอ้โอ้ โอ้ yes oh yes พูนก็เป็น ทางพูนก็เป็นกุฏิค่ะนะคะ แล้วก็มีห้องน้ำกุฏิพูนทางพูนก็ ปราสาทนะคะ มื้อนี้บ่ได้เข้าไปลึกเด้อค่ะเด้อ แต่สะออนป่าเพิ่นเนาะ ไปลูกกลับบ้านบัดนี้ ลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นก็หลายค่ะ เต็มเลยมาน่ะ กลับทางใหม่ดีกว่านะคะ คนมาหลาย ลูกศิษย์ผู้หาเพิ่น <laughs> ปะปะตาบอนจ้า เพิ่นถามว่าไปไสมาแต่ทำบุญค่ะ คลิปนี้มาดามเมืองโพก็ขอจบเพียงแค่นี้เด้อค่ะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้มาดามเมืองโพเฮ็ดคลิปต่อๆไปในเด้อค่ะ ฝากคอมเมนต์ใต้โพสต์ติชมกันได้ สวัสดีค่ะ โอ้เนี่ยค่ะ ปาด ทุกคนเบิ่งทีล่ะ จอมปลวกนะคะนี่ แต่หัวคล้ายๆพญานาคเลยเด้อ มีตาอยู่ข้างหนึ่งค่ะเบิ่ง โอ้ เนี่ยค่ะ จอมปลวกนะคะนี่ โอ้โห นี่เลยนะคะ ทางนี้คล้ายๆอย่างนะคะ ขออนุญาตเด้อค่ะเด้อขออนุญาตเด้อ